อ่าสวมแล้วก่อน
ก่อนสวมให้น้องก่อนแล้วหันหน้าเข้าหากันลูก
ใช่ไหม
หันหน้าหากันไป
เออ
อ่า
พอสวมเสร็จแล้วไปก็ไหว้อ่า
อ่า นิ้วนางสวม
สวมเสร็จก็ไหว้ที่ตักเลย
อ๋อ
ตัก
ไม่ใช่
อ่า
อย่ากากกากตรงตักก่อนลูก
โอเค
เฮ้ย
ตักให้เออ
อ่ากลับหนึ่งครั้งโอ้ผมมาผมมาให้เลยนี่นี่รักษาไว้นะครับพระเมน
ตัวแหวนเราก็หอมแก้มให้เบิ่ง
ไม่ได้
เอากันอย่างนั้นเลยนะ
แม่
อ่า
มันยังไม่หอม
สวมให้ติดก่อน
สวมไหม อ่า
แล้วตั้งวันแต่งนะได้เลย
สวมก่อนสวมก่อน
อ่า
ไงหน้ามาหันหน้ามานี้เออยิ้ม
พี่ปายเห็น
อ่าเก็บภาพไว้หน่อยครับเก็บภาพไว้หน่อยครับยิ้มหน่อยนะ
หน่อยยิ้มหน่อย หันหน้ามานี้ทำชูแหวนหน่อยใช่ไหม
เอาหวานหวานๆไว้ก่อน
ชูแหวนด้วยทีนี้
นั่งไปติดกันที่ชูแหวน
อ่า
เราต้องเป็นอันหนึ่ง
หันหลังกัน
หันหน้าใส่
ค่ะ
ครับ
โน้นชูแหวนด้วย
อ่า
เออชูแหวนกัน
อ่าชูแหวน อ่าชูแหวนไปจะได้เห็นครับ
ใกล้ๆกันนะมือมือใกล้ๆกันนี่ลูก
เออ
เอออืม
มือกล้อง
เงินเงิน
อ๋อนี่อันนี้อะไรเนี่ย
อ้าวแขน
เงินเงินไม่เอา
อ่า
สวมแขน
ให้ใช่เหรอ
อ่า
ด้วย
สวมกำไรกำไรแล้วอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อืม
ซ้าย
ประมาณนั้นบาท
กำไรที่สวมข้างไหน
ซ้าย
แต่ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ซ้ายซ้าย
เอาเอาเอายกพานตังให้ปลาย
ดู
ยกพานตังให้ปลายแล้วก็เดี๋ยวปลายจะให้พ่อแม่ เอาไอ้กล่องออก
เห็นแล้วถือให้ตาหน่อย
ไปไปให้พ่อให้แม่
อืมยกไปให้พ่อแม่เลย
ไม่เป็นแล้ว นี่มัน
ไปเลย
ให้ปลายไปให้ใช่ไหม
อืม อืม
เดี๋ยวเอาเรียนใส่นี่ก่อนนะ
อ่าใส่ใส่หมดเลยอ่าเออใส่หมดเลยแหละ
กลับมา
ครับ
ไป
ไปไปให้ทั้งสองแหละ
อืมอืม อืม ไปทั้งสองนั่นแหละ
สองคนรักกันคู่เลย รักกันทั้งสองคนเลย ยกตัง
โอ้
นี่ยายจะเอากลับบ้านนะ
ไปแล้วที่เก็บใส่ ที่เก็บใส่กระเป๋าโชว์นี้ด้วยนะ
อ่า อ๋อ สาธุ สาธุ
สาธุ
แล้วก็กราบกราบเลย
เจ็ดเจ็ดสิบป
ปรึกษากันเองอยู่สองคนีนะ
เจ็ดสิบปีใช่ไหมคะ
ไม่ดีไม่งามก็สอนเอาเด้อลูกเขยนะ
อ่าก็เหมือนกันเหมือนกันแล้วแหละ
จะบอกไหมจะบอกไหม
สาสุขปัตตาจนิทุกขาปยปัตตาจนิ
ไอ้ก็บอกไม่ใช่สายตา
แล้วยกไปนั่งที่ที่แล้วก็จะไปที่ที่แล้วลูก
ปยาสุขปัตตาจนิโสกาหุตุสภาปิปายโนเอกาวาตาจะอามิสัพพตังพยาสัพพตัง
แล้วยกข้อข้าม
เราหิวข้าว
สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาตนาทังหันตุสัพพยาเสรังหันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุตุคัจฉันตุเทวตาคาถาสพเพพุทธาภลปัตตาปเจกนาจยานตนัง
ให้ยายดูเลยตา
อรหันตนังสัพเพ พระโสสาธุโอเคครับ วันนี้ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในขั้นตอนของพิธีกรรม ก็ถือให้ลูกให้หลานครอบครัวสองครอบครัวจงเป็นทองแผ่นเดียวกัน ให้ดูแลซึ่งกันและกันนะครับกินนิดหน่อยถือว่าธรรมดานะครับ ถือว่าทุกอย่างผ่านตรงนี้สามารถที่จะไปแบ่งสรรแบ่งปันกันได้ครับท่านนี้โอเคนะครับพินิจนะครับ
ของอันนี้แบ่งกันนะทั้งก้ามสองฝ่ายแบ่งกันกล้วยก็แบ่งกันอะไรก็แบ่งกันทุกอย่าง
ครับแบ่งกันนะครับ ครับ เออแบ่งกัน ครับแบ่งปันปันกันไป นี่คือกระบวนการนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยงานพิธีผูกแขนค่อยเริ่มต้นกันใหม่ครับขออนุญาตครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อไปเอาถาดขนมมาดิเดี๋ยวแม่จะแบ่งนะนะมันมีแต่สีเหลือง
อ่า อ่า
พ่อ
โอเค
ดี
เอา
ได้ดี
แบ่งแบ่งกันกิน ของหวานก็มี ขนมหวานหมายถึงว่าต่อไปนี้ให้พูดแต่หวานด้วยกันนะครับห้ามพูด
เทมจะกินมานานแล้ว
ไม่หวานนะต้องพูดหวาน.